สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เข้าป่าหาเห็ดจ้า มันมีคนกับคน ไปเข้าป่าหาเห็ดกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าไปดูกันว่าจะมีเห็ดไหมคะ ไปไปกันเลย จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าผึ้งอีกแล้วจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะผึ้งขาลายดอกบักใหญ่สวยมากเลยจ้ะนี่ อืม สวย งาม ใหญ่จ้ะ สวยใหญ่ดี งามดีจ้ะ ผึ้งขาลายโอ้ย มีแต่ผึ้งขาลายเน่าหมดจ้ะพุ่น เต็มเบิดเป็นป่าเลย บ่ เน่าเบิดเลยจ้ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเซฟ ได้เซฟ หรือว่าเห็ดผึ้งโอ้โหผึ้ง ผึ้งใหญ่ ผึ้งใหญ่จ้ะ ผึ้งใหญ่ ผึ้ง ผึ้งขาลายหลานทางดอกใหญ่ เด้ ดอกบักใหญ่เลยมีแต่ผึ้งขาลายป่านนี่ ดอกใหญ่ จ้า นี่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 ตะเปาะแต่แปะดอกน้อยมีอยู่มีอยู่ เห็นดอกน้อยเพิ่น นี่ นี่ สวยงาม เพิ่งอันเพิ่งเหลืองที่ว่าเพิ่นเว้านะเพิ่นบอกว่าออกไม่หะนะ จ้ะ โอ้ย สัญญาณที่ดีของเฮาแล้วมีอยู่ นี่ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่งสองดอกจ้าโอ้ยไปเจอแต่ผึ้งขาลายดอกสวยๆเลยจ้านี่จ้ะนี่ สวยงามมาก นี่ งามคักพื้นขาวขนาด นี่อีกดอกจ้ะนี่ <laughs> นี่เลยจ้าสวยๆงามขนาดเลย อืม นี่ งามคักจ้ะผึ้งขาลายนี่เพิ่นเป็นเพิ่นงามหลายเพิ่ง งามจ้า ไปต่อ จ้าอีกอีกอีกผึ้งขาลายจ้ะสามดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ อึบ นี่ โอ้ยงามคักงามแนวอู้พูนพูนสี่ดอกจ้า ขาลายหมวกน้ำตาลนะคะ นี่จ้ะ นี่สองดอก นี่ดอกที่สองจ้ะ นี่ดอกที่สาม นี่สวยเลย นี่ดอกที่สี่ ดอกที่ห้าที่หกเอาไปได้จ้ะเน่า นี่จ้ะ อืมจะเป็นเพิ่นงามหลาย ขาลายหมวกน้ำตาล สีใบเถา จ้ะ งามขนาดงามขนาด นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าหมวกส้มจ้ะ พูนดอกหนึ่ง หมวกส้มขาลายหมวกส้มจ้ะ นี่ เด้ ถือกินเวิร์ดละว่าเป็นยังเอาได้คือเก่าจ้ะ พี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ลงมานี่ปลาบ่คือกันหมวกบ่ส้มปานใดแดงออกแดงๆเนาะแต่ก็กินได้จ้า ได้เหมือนกันจ้ะ พูด หมวกดำ ต่อด้วยหมวกดำเลยจ้ะพูนพูนดอกนั้นอ่ะพูนดอกนั้นพูนพูนหมวกดำพูนพูน พูนพูนสี่ห้าดอกหมวกดำ <laughs> นี่นี่ นี่จ้ะ โอ้ยตรงนี้ออกเป็นกลุ่มเลยจ้ะหมวกดำพูนพูนล้ามไปพูนพอมึงพูน ข้างหน้าพูน จ้ะ หลายอยู่กำลังออกหมวกดำนะ ขาลายหมวกดำ กลุ่มหนึ่งกลุ่มน้อยๆ นี่ พ่อบอทางนั้น เฮ็ดหยัง นี่หยังหัน เปียมูโต้งหวะ เออ โอ้ นี่เพิ่งขาลายหนอกน้อยๆหนึ่งดอกมันนั่น นี่หยังก็คือมันขยงนี่ หันทางหลาย เด้ นี่ ออกเป็นกลุ่มเลยพ่อเป็นกลุ่ม แต่ว่าขาเพิ่นน้อยๆหนึ่งดอก บ่แม่นนั่น เฮาเข้ามาพ้อหม่องที่เพิ่นว่าใกล้บ่องเพิ่นว่าเราบ่ ใส่ฮะเดี๋ยวมานี่อีกดอกหนึ่ง นี่ไง โอ้เมื่อย กว่าจะพ้อเออนี่ ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ กำหนึ่งเลย โอ้โอ้ยุง นี่จ้าขาลาย อีกสองดอกดอกบักใหญ่ๆเลยอันนี้ เออโอ้ยงามขนาดเลยนี่ อืม งามจัง นี่จ้ะ โอ้ดอกซ้ำนี่แม่ขาอวบๆเลยเบิ่ง พุ่นน่ะ งามจ้ะงามงาม อืม จ้ะ สวยมาก จ้าดอกหนึ่ง เอ้ยเจ้าคือบ่ทายทายแม่ นี่จ้าดอกหนึ่ง ทายแม่เห็นเป็นกลุ่มปานนี้นะพุ่นพุ่นพุ่นข้างหลังพุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่จ้ะ พุ่นน่ะ ทายแม่ตั้งหลาย นี่จ้ะ พุ่นข้างหลังพุ่น อืม ถ่ายรูปแม่ นี่จ้ะ ขาลายหมวกดำ นี่ เรียกขาลายหมวกดำหมวกน้ำตาลน่ะขาลายหมวกน้ำตาลจ้ะ นี่ จำซาเฮาพ่อเป็นกลุ่ม นี่ พอมึงมาตัดขาพี่ นี่จ้ะ นี่ งาม พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขาลายนะจ๊ะสองดอก ลงมานี่เจอขาลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เออเฮ็ดหยังก็เอาจ้ะว่าแต่มีเก็บ นี่กินได้คือกันว่าแต่กินได้เอาเบิด สวยงามจ้ะ งามคักงามแน่ สวยเลยจ้ะ ลงไปยัง สองดอก <laughs> เอาก่อนสิไปตัดขาด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเอาใส่ถุงลงไปก่อน โอ้ยหมวกส้มจ้า เห็นไหมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าหมวกส้ม อืมเบิ่งงามแท้งามว่าหมวกส้ม สง่างามเลยจ้ะ เอางาไม้ก็มาบังคนกะสิถ่ายรูป อืม หมวกส้มจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าป้าดใจเบิ่งขาด้วยจ้ะ ป้าดขาว่าแม่นางงาม โอ้ยงามเลยงามว่าขายาวอาลาดเกิดอยู่หมด ว่าแม่นางงามจักรยานโอ้ยพุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าคือมางามคักงามแน่เธอจ้ะ ขาลายหมวกส้มกินได้นะจ๊ะอร่อยจ้าไป ไปต่อจ้า จ้ะสองดอก ผึ้ง ผึ้งอันนี้แซ่บจ้ะเพิ่นว่าผึ้งอันนี้อันคือเห็ดเซฟน่ะจ้ะออกใหม่ ออกใหม่หากะมาปีนี้เพิ่นว่าแซ่บแซ่บจ้ะ นี่ นี่ ดอกงามงามเบิ่ง ดอกน้อยๆงามๆจ้ะ สวยงามขนาดเลย เฮายังบ่ตัดขาจ้ะเฮาก็สิไปตัดขาเทื่อเดียว ไปต่อจ้ะ เบิ่งปลาเห็ดเฮา บ่หกจ้ะปลานี่บ่หกนี่ ปลานี่บ่หกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่เออเออเออโอ้นี่นี่นี่ อีกสองสามดอกจ้ะนี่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  กำลังสิปิดกล้องเหลียวเห็นจ้ะเด็ อุ้ยเอาบ่ได้อีมาดกินนี่ โอ้ยมันเกิดหน่อยอีมาดเตี้ยงกินเบิดคอซะ จ้ะพุ่นกะเน่า ดอกฟังนั่นเน่า ฟังนั้นเน่า มีอีกบ่ หาช่วยกันจ้ะหาช่วยกัน เปียมูตง มีเปียมูตงจ้ะ โอ้ยบ่แม่นซ้ำ จ้ะตัดขาเห็ดนะจ้าบัดนี้ ดอกน้อยๆงามๆตะเลาะแต่แหละจ้ะ
นี่หมก
พ่อคนไทยก็หลายจ้ะมื้อนี้พ่อคนไทย คนไทยเฮาก็มาหลายจ้ะฝรั่งก็หลาย ฝรั่งก็หลายแท้หลายว่าคนไทยก็หลายฝรั่งก็หลายคือกัน แล้วแต่ผู้ใดสิย่างเห็น ได้เซฟ ลงเรือมาแต่ไสบุ อืม อืมนี่จ้ะ เออสวยงามเยอะเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ